วัสดีต้อนรับปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แฮ่ <laughs> อ้าฉันไม่รู้ฉันจะพูดอะไร โอ้ห้องมาพอดีเลย วันนี้เราก็พูดไปเล่นไปนะ ก็คือถ้าพูดผิดหรือติดขัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะ อืม เล่นอะไรดีอะ เล่นอะไรดี เดี๋ยววันนี้มาโชว์กาก <laughs> โชว์กากแบบของแท้ เอ็มม่ามาแล้วค่ะ เอ็มม่ามาเองเลยนะเนี่ย ไม่รู้เราพูดเสียงดังหรือเกมมันดังกว่าวะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูคลิปแล้วกัน ตอนอัดฉันก็ไม่รู้ว่าควรเปิดเสียงหรือควรพูดเท่าไหร่ ฉันก็พูดดังมากไม่ได้ อุ๊ย ฉันไม่รู้ชื่อพี่คนนั้นอะเขาชื่อพี่อะไรอะ ฉันไม่รู้ชื่อ อะไรเอ็มม่าคนเดียวเหรอเนี่ย <laughs> ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้วางแผนไว้ว่าอะไรอย่าเพิ่ง <laughs> วางแผนไว้ว่าจะ จะพยายาม จะอยากทำคลิปแอนิเมชันแบบไม่ใช่แอนิเมชันหรอกไม่เชิงแอนิเมชันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นภาพที่เราวาดแล้วก็เอาไปใส่ อาจจะไม่ขยับมากอะไรเงี้ย วางแผนไว้นะ แต่ว่า จะได้ทำไหมอันนั้นอีกเรื่องนะคะ <laughs> เอ็มม่า วันนี้ก็มาเจอกับเอ็มม่า ใน map นครที่ไม่เคยหลับไหล เอ็มม่ามาเองเลยนะคะเนี่ย เอ๊ะ ผู้รอดอยู่ใกล้ฉัน คุณนักโทษอยู่ตรงไหนน่ะ เอ็มม่าไม่ขอยุ่งแล้วกันนะคะเรื่องนี้ เอ๊ะ คุณกาเรเทียหรือว่าเป็นน้องบทบนกันนะ ที่ทำให้ติดเซี่ยวได้แบบนี้ อืม น่าสนใจ ทางลับอยู่ตรงนี้ หมายถึงห้องวีนะเหรอ อ๋อ ฉันเห็นแล้วล่ะ นั่นไงห้องวี อุ๊ย เขาจุกเก่งจังเลยอะ ถ้าเป็นเอ็มม่า เอ็มม่าล้มไปตั้งแต่สามวิแรกแล้วมั้งเนี่ย แล้วเอ็มม่าก็ยังไม่รู้เลยว่าฮันเป็นตัวอะไรอะ แต่เอ็มม่ายังไม่อยากรู้ตอนนี้นะ พี่ลูก้า <laughs> จะเรียกพี่แอนดูซะแล้ว สุดยอดเลยพี่ลูก้า
ทีหลังเอ็มม่าจะไม่ทักแล้ว
นี่ไง เอ็มม่า น้องบอลบอลนี่เอง เอ็มม่ารู้แล้ว ใครจะไปช่วย ไม่ใช่เอ็มม่าแน่นอน <laughs> เอ็มม่าไม่ได้เอาหกมาน่ะ แล้วเอ็มม่าก็อยู่ไกลด้วยเอากระตุก เห็นไหมทุกคน ถ้าเล่นกับถ้าเจอเอมม่าและเอมม่าเครื่องช็อตนี้ไม่ต้องสนใจเอ๊ะไม่ต้องสงสัยเลยเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเห็นไหมแล้วก็มาช็อตเนี่ย ไม่ใช่ความผิดของเอมม่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอมม่าจะเข้าไปสลอกกอกนิดนึง <laughs> พี่จะเลยเฟสแล้วนะ เอมม่าว่า นั่นไงเลยเฟสจริงด้วยอ่ะ ไม่นะพี่ลูก้า เอมม่าเอมเอมม่าจะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะพี่ลูก้า อือ ไม่นะพี่ลูก้า เอมม่าไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเนี่ย เอมม่าไม่ใช่คุณแพทริเซียนะที่จะมีบ้งบ้งน่ะ เอมม่าถอนเก้าอี้ เอมม่าถอนเก้าอี้แล้วกัน เอมม่าอยากไปตามบอกพี่ลูก้าจังเลยอ่ะ เอมม่าเอมม่าว่าตอนนี้เอมม่าน่าจะตุย เอมม่าคิดว่าอย่างนั้นนะ เอมม่าน่าจะไม่รอด อุ๊ยทำไมวาง อ๋อ แปลว่านักกิตเต็กคนนี้เขาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อุ๊ย หลุดด้วยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะทำไมเก่งแบบนี้เนี่ย ตัวนี้มันเพิ่งเข้ามาเมื่ออาทิตย์ก่อนไม่ใช่หรอทำไมรู้วิธีเล่นเก่งจังเลยอ่ะ อุ๊ย สุดยอดไปเลย เอ็มม่ายังไม่รู้วิธีเล่นตัวนั้นเลยนะ ตัวอื่นยังพอว่าแต่ตัวนี้เอ็มม่าไม่รู้จริงๆอ่ะ ขอบคุณที่เชื่อมเครื่องแล้วกัน เอาไม่มีคนปั่นเลย พี่ชื่อพี่อะไรอ่ะ เอ็มม่าจะเรียกถูก ทำไมเขาเงียบ ดังนั้นเอ็มม่าเรียกพี่อีกหย่อยนะ พี่ไม่กดเอ็มม่านะ เอ้า น้องถุง เอ้ยไม่ใช่น้องถุง น้องถังมาไล่พี่แบบนี้ไม่ได้นะ อ๋อไปไล่คนนู้นละ เดี๋ยวเอ็มม่าจะไปปั่นเครื่องนั้น มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณก็รู้ไม่ใช่หรอว่าเครื่องมันปั่นอยู่น่ะ อุ๊ย เครื่องแหก <laughs> เออ <laughs> น้องถุงอย่าเลยนะ พี่เอ็มม่าก็แค่อยากปั่นเครื่องนี้เองอะ อย่าเลยนะน้องถุง ไม่งั้นพี่เอ็มม่าจะไปถอนเก้าอี้น้องถุงนะ ไม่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  เอ็มม่าถอนเก้าอี้ เอ้า พี่ขโมย พี่ขโมยทำไมทำแบบนี้เนี่ย เอ้า จิบกุยแล้ว เตรียมเครื่องแล้ว เตรียมเครื่องแล้ว เดี๋ยว แต่เดี๋ยว เขาทำไมเครื่องจุดแบบนี้เนี่ย เอ๊ะ เอ็มม่ายังไม่ทันสังเกตว่าเขาส่งตั้งใจถอดรหัสหรือเปล่า แต่เอ็มม่าตกใจมาก เอ็มม่าพูดแค่นี้ ตกใจหมดเลยอะ โอเค อุ้ย เอ็มม่ารอดเหรอเนี่ย เอ็มม่าคาดคะเนผิดเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไงอะ พี่คาบอย พี่คาบอยทำอะไร พี่คาบอยไม่ต้องมาควงเอ็มม่าเลยนะ เดี๋ยวป๊าป๊าเอ็มม่าจะโกรธเอา Follow me สัญชัย ขอบคุณพี่นักกิสเต็ดมากเลยนะคะ พี่หยิกย่อย <laughs> ตอนแรกเรียกอะไรก็ไม่รู้ช่างมัน โอเค เอ็มม่าไปก่อนนะ บ๊ายบาย อะไรจะกลับกันไปช่วยเหรอ อย่าเลย อย่าเลย เขาจะมานะ เขาจะว้ามานะ ถ้าเรายังอยู่อย่างนี้ อ่ะ สรุปจะไปไหมอะ ย่องเหรอ เอ็มม่าย่องด้วย บ๊ายบาย <laughs> เก่งจังวะ เก่งจังเลยอ่ะ ยอดเลยครับ อืม เดี๋ยว ดูแรงเขาช้างสี่ฉันช้างหนึ่ง <laughs> แต่เขาจุกดีกว่าฉันเยอะนะ ถ้าเอ็มม่าจุกบอกเลยว่า สามวิลบนั่นแหละ บ๊ายบาย